ครับ เพิ่นทุกข์ยากคันเฮาเป็นตำรวจเฮาบ่ซอยพี่น้องประชาชน ก็จักสิเป็นเฮ็ดหยัง
คนที่เสพยาเสพติดแล้วคลุ้มคลั่งเนี่ยมันก็ มันก็เป็นภัยของชาวบ้าน
ครับ
ใครเห็นก็ต้องแจ้งตำรวจตอนนี้ตำรวจและก็สาธารณสุขเนี่ยเขาจะ
อ่ะอันนี้ก็นะครับแม่
ไม้ทางอะไรมันเฮ็ดไปเบิดเจ้าตู้เตียงอะไรก็มุนเบิดแล้ว
อ่า
อันพวกม่วนของใส่ของหยังบ่มีเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคือปัญหาหยังก่อนนะบอกไม่ได้บอกบอกชัดๆมันนี่คือไผ
มันมันมันขามันตี
ลูก
อันร้านตีร้านร้าน
หลาน
อ๋อหลาน
ร้าน ร้าน
ลูกลูกสาว
ลูกลูกสาว
ครับผม
อายุหลายปานไหน
ถ้าหกก็แล้ว
ยายเฒ่าๆพ่อใหญ่เฒ่าๆนี่บ่มันตี
แม่นแม่มันก็ตีจนขี้ขลาดตีแม่นบ่ทนในได้เดี๋ยวนี้เฮ็ดจังได๋ก็จะตีแม่นเนาะข้อย
ตี
ขึ้นกะตี
บ่ว่านำ
ขึ้นก็ตีลูกตี
มันคือก็ตีลุง
กะตีลุงหัว
ได้
ตียายนำยายก็ไปหาหมอไปโรงพยาบาลอยู่คือกันนะ
แตกเย็บสี่เข็มพ่อใหญ่ออกมาตัดตัดไหมนี่ค่ะ
อืม
พ่อใหญ่ก็ถูกตีบ่นี่
แม่นค่ะ
ตีแล้ว
พี่ยังบ่ใส่เสียดอกเงียบตับเสียดอก
โอ
น็อตเล็กน็อตหยัง
้ เอาละ
เบิดเหรอ
อยู่มันอยู่บ้านไหน
อยู่หันนาอยู่นำหันนากลางเว้นมันนอนอยู่หน้า ก็เที่ยวไปเที่ยวมา
เอาละ ปัญหามันเกิดจากหยังมันเป็นโรคประสาทบ่หรือจังได
ยาค่ะ
อ๋อยาเสพติด
ค่ะ
กินตั้งแต
อ๋อ่
อันเข้าโรงเรียนตั้งแต่มสองพุ่นมสองคืน
ยาเสพติดอีกล่ะโอ้
กิน
อ่ะยายอยากเว้าหยังเว้าเว้าใส่โซเชียลผมนี่นี่แหละคือปัญหาที่ตามหลักแล้วผมก็ มันเหลือใจล่ะมันอดบ่ได้ล่ะปัญหาแบบนี้เขามาหาผมสิว่าไอ้น้องฟังไอ้มาทุกมื้อเด้ มีทุกมื้อแม่นี่ล่ะบรรยากาศแม่พอนี่ล่ะจังซี่ทุกมื้อ
เออเดี๋ยวบ่ทนบ่ทานเฮ็ดจังไดอดทนมันบ่ได้
ผมอืม
มันจังไดมึงการเว้าอยู่คู่มื้อคู่เช้าคู่แลงอยู่แต่มันบ่อยู่
ใกล้ออกใกล้เขา
เดี๋ยวให้ผมถามก่อนว่าตำรวจพื้นที่เพิ่นได้ไปดำเนินการจับกุมให้บ่
อุ้ยเพิ่นว่าร้อยเทื่อเหรอยายมานี่ร้อยเทื่อ
มานัดวันที่ยี่สิบห้าก็บ่เห็น
ฮะ
ว่าวันที่ยี่สิบห้าสิไปเอาตัวก็บ่เห็นออกไป
คันไปเพิ่นก็ไปซื่อๆเพิ่นว่าเอาบ่ได้ดอกยายคันบ่พันพอร้อยเม็ดแต่ว่า
จักสิว่าจั่งใด
จังสิจับได้เพิ่นว่าจังซี่ ยายบ่ได้เกี่ยวกับยาอะไรยาย
อ่าเดี๋ยวยายฟังขั้นตอนก่อนเนาะอ่ายายเงียบข้าวหนึ่งพอเงียบข้าวหนึ่งเอื่อยผมจะอธิบายขั้นตอนให้ฟัง
อืม
คือตอนตอนนี้เนาะ ด้วยด้วยเข้าใจว่ามองเห็นผมว่าเป็นที่พึ่ง ผมต้องขอบคุณนะอันดับแรกผมต้องขอบคุณพ่อคุณแม่
อืม แม่ เออ
เขา
และ
ค่ะ
แนะนำ
ไทบ้านที่เห็นว่า
เขาแนะนำมาผิดแล้ว
ว่าเห็นว่าจอนนี่ที่สีซอยเหลือใด นะผมต้องนำเรียนให้เบอร์ทราบเป็นข้อมูลบางส่วนก่อนว่า ผมนี่เป็นแค่ข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อยนายดาบ ถามว่าผมมีอำนาจจับกุมบอกผมมีอำนาจจับกุมตามปวีอาญาและพรบยาเสพติดบางฉบับอย่างบางข้อนะครับน้องแม่เนาะ ซึ่งกระบวนการดังกล่าวนี่ถามว่า ขั้นตอนการจับกุมของผมเนี่ยมันก็ต้องตามระเบียบและขั้นตอนอีกหลายหลายแบบหลายแผนอีก คันผมไปเฮ็ดขามหน้าขามตาเขาเดี๋ยวพี่น้องทางอื่นเขาสิว่ามึง action จังซั่นจังซี่เข้าใจบ่ ปัญหาค่าผมซึ่งนี่อึดอัดน้ำตาสิใจผมนี่คือเฮาเห็นความเดือดร้อนของประชาชนจังซี่มาหาเนี่ยเฮาเฮา เฮา เป็นทุกข์คือกันเด้ เข้าใจคันคือกันพ่อกับแม่เป็นพี่เป็นน้องบางทีเราน้ำตาเลย เอ่อเห็นความเดือดร้อนแต่ผมน่ะอยากซอย ด้วยมันก็ซอยได้ซ้ำซ้ำระดับหนึ่ง ก็เอาเป็นว่ามื้อนี้ผมได้ถ่ายคลิป ให้พี่ให้น้องเฮาทั่วประเทศเพิ่นได้เห็นรถ ว่านี่คือปัญหาสังคมของรากหญ้าปัญหายาเสพติดที่มันบ่เคยลดลง แล้วเราก็บ่แก้ให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาด มันมีคาราคาสั่งอยู่พ่อปานนั้นกฎหมายก็อ่อน เออ คันว่าจังซี่ไทบ้านเขามาหาเจ้านี่อ่ะเออคือบ่ให้มันแล้วจบในกระบวนการของทางราชการหน่วยงานต่างๆไปเลยแม่นบ่ล่ะพอ ถามว่าตำรวจพื้นที่ผมก็บ่ได้ตำหนิเขาดอกบางครั้งเขาอาจจะมีก็คืออาจจะเข้าใจคล้ายๆผมก็ได้หรือบางครั้งเขาอาจจะจับมาบำบัดกับบ่บำบัดให้จังซี่นะ
แม่น
เออ
แม่น
มันก็ได้แต่เหลือใจแล้วแม่จักสิว่าจังไดเอาจังซี่เบื้องต้นผมสิโทรหาเจ้านายใหญ่เบิ่งก่อนเด้อ ว่าเพิ่นสิซอยพ่อกับแม่ได้บ่ตอนนี้พักอยู่จังไดกินอยู่จังได
ไปหลีอยู่เรือนผู้นั้นผู้นี้แน่ค่ะ
อุ้ยอยู่ยากกินยากนอนเรือนก็บ่ได้นอนได้ไปนอนเรือนผู้อื่น
ละ ละเฮือนบักนั้นมันอยู่กับผู้ใด
มันก็คือ คือเพิ่นสิไปอยู่ทุ่ง มันไปอยู่ทุ่งก็ไปตีขาพ่อใหญ่ก็ไปเผาจักรยานเพิ่น ก็เวลาขอเงินบ่ได้นะคะ
คือคือตอนนี้เนาะ
ส่วนมากสิไปอยู่ทุ่งนา
เจ้านายผมเพิ่นเพิ่นสิ kick off วันที่หนึ่งนี่เป็นโครงการใหญ่ของการเอาผู้ป่วยยาเสพติดเนี่ยผู้เสพยาเสพติดไปบำบัดไปรักษา นะ เอ่อเบื้องต้นผมก็เคยเข้าคุยกับเพิ่นอยู่ เพราะว่าผมก็เล็งเห็นปัญหายาเสพติดผมก็บ่ฮู้จักสิคุยกับผู้ใดผมก็โทรหานายลูกพี่ผม เพิ่นก็ให้ความสำคัญ เพิ่น เห็นอ่าให้ความสำคัญกับพี่น้องไทบ้านเฮาเด้ อ่าเพิ่นก็บอกมาตรการแล้ววัตถุประสงค์และโครงการอิหยังขึ้นมาอยู่ เพิ่นก็บอกผมอยู่ว่าขันจอนนี่ขันพี่น้องเฮาเป็นแบบนี้ปัญหาแบบนี้ให้โทรหาผมเดี๋ยวผมลงสิโทรให้คุยได้ฟังเด้อคือปัญหานี่แม่ต้องเข้าใจก่อนเนาะว่าผมนี่เป็นแค่นายดาบขัน action หลายไปผมจับนะผมจับได้แหละอ่าซ้ำสิไปจับอยู่ดอนมดแดงผมก็ไปจับได้ เดี๋ยวตำรวจพี่น้องเขาก็สิว่าจังสันจังสี่อีก แต่เขาเออผมใจผมอยากลาออกเลยตอนนี้อยากเฮ็ดมากกว่านี้แล้วนะว่า บางทีตาดำๆหน้าแหล่ๆจังซี่ แต่ที่โตนแลนมาซึ่งมองนี่บ่แม่นหน่วยงานเลยบ่แม่นโรงพักบ่แม่นสถานบำบัดบ่แม่นหยังเลยเขาแลนมาหากะเอาเป็นว่าผมจะซอยเท่าที่ผมซอยได้ในฐานะเพื่อนมนุษย์ลูกหลานนะแม่เนาะ
แม่น
ผมมีศักยภาพอยู่ตอนนี้อยู่อย่างเดียวก็คือโซเชียล ผมสิเอาโซเชียลผมเนี่ยถ้านำเลียนภูมิบังคับบัญชาให้เพิ่นได้รับรู้ว่าปัญหาของชาวบ้านรากหญ้าเบิ่งเนี่ยเฒ่าๆแปดสิบปีถูกหลานตีจนแขนบวมเย็บสี่เข็มแลนเขามาหาจอนนี่มือปราบ เดี๋ยวผมโทรหานายผมตอนเนี้ยผมเห็นแม่แล้วผมก็น้ำตาซึมมา โตผมน่ะมันมันสุดแล้วล่ะผมพร้อมสิลาออกแล้วล่ะผมก็บ่อยากอยู่แล้วล่ะ
ก็แม่ใหญ่ก็ดังกอมๆก็ขึ้นก็ตีแม่ใหญ่ก็ไปใส่ก็นั่ง ดึกขวดดึกหยังใส่เรา บ่มีไผกล้าอันนี้ก็มัน ลุงว่าก็ถือตีหัวแตกเย็บสี่เข็ม
ลุงว่าก็ มาแต่เฮ็ดงาน
อ่านะเดี๋ยวผมคุยกับนาย เว้าเลยได้เด้อให้เว้ากับนายผมเลยเด้อ
บอกที่นาย
จ้ะจ้ะ
แม่ปวดขา
สวัสดีครับ
ขออนุญาตครับนายครับผมจอนนี่มือปราบครับนายขออนุญาตโทรมาเรียนรบกวนนายครับ
ว่าไงว่าไง
ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับชาวบ้านเขามาพบผมที่ทุ่งนาผมเปิดลำโพงให้ชาวบ้านคุณยายอายุเจ็ดสิบแปดปี พ่อใหญ่อายุแปดสิบปีครับนายครับขออนุญาตถ่ายคลิปน้ำด้วยครับเจ้านายครับ คือ
ได้ครับได้ครับ
ครับนายครับด้วยความเคารพผมนำเรียนให้กับชาวบ้านได้ฟังแล้วว่า ผู้บังคับบัญชานายท่านนี้ท่านเล็งเห็นและช่วยเหลือชาวบ้านมาโดยตลอดและท่านมี ว่าวันที่หนึ่งจะคิกออฟหรืออะไรต่างๆในส่วนของกระบวนการของเจ้านายแต่ตอนนี้ตากับยายท่านนี้สองท่านนี้นะครับโดนหลานซึ่งเอายายบอกเจ้านายเพิ่นฟังหมดอ่ะ ว่าสวัสดีครับ
เฮ็ดจั่งใดหลานมันฆ่ามันตีมันโหดมันได้ได้อันใดก็บ่ยั่งแล้ว ยายเลยมาหาเจ้านายเพิ่นนี่ล่ะบ่ซอยยายแหน่บ่บ่มีบ่อนเพิงบ่อนพาละเด้อปากก็บ่ได้เว้าก็บ่ได้มีแต่มันด่าอยู่คู่คู่มื้อเฮ็ดจั่งใดหือ
อะไรนะครับนาย
หมายหมายถึงหมายถึงที่ยายพูดคือหลานแกที่ด่าที่หมายถึงหลานติดยาเสพติดเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับหลานติดยาเสพติดครับนาย ก็คือมีพฤติการรุนแรงในกับตอนนี้แกโดนเย็บสี่เข็มนะครับนายเดินมาพบผมพร้อมกระเป๋าเนี่ยครับ
ก็ก็ก็ต้องเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวจอนนี่ก็ต้องประสานโรงพักแล้วก็ไปเอาตัวเขาเนี่ยไปส่งโรงพยาบาล เขาจะส่งไปบำบัดเองโรงพยาบาล คือขณะนี้โรงโรงพยาบาลทุกที่เนี่ยเขาเขาจะรับเป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้ว ที่จะรับคนป่วยที่คือถือว่าเป็นมันก็เป็นภัย ภัยของ ถือว่าเป็นคนที่เสพยาเสพติดแล้วคลุ้มคลั่งเนี่ยมันก็ มันก็เป็นภัยของชาวบ้าน
ครับ
ใครเห็นก็ต้องแจ้งตำรวจแต่ตอนนี้ตำรวจและก็สาธารณสุขเนี่ยเขาจะ นโยบายข้างบนที่ลงไปเนี่ยต้องต้องเอาคนเหล่านี้ มันต้องแยกแยะว่าคนไหนที่สามารถที่จะ บำบัดกับ กับตำรวจในชุมชนนั้นๆคือตอนนี้ตำรวจมีมีการในชุมชนที่มีการแพร่ระบาดแพร่ระบาดยาเสพติดก็จะมีตำรวจไปอยู่ถ้าสามารถที่จะ
ยายสั่น
มาบำบัดกับกับกับ
ใช่เขาเขา
ตอนนี้ได้ก็มา
ครับเข้าใจครับนาย
ถ้าถ้าต้องบางอะไรนะ
คือตอนนี้กระบวนการที่นายนำเรียนอ่ะคือผมรับทราบและอธิบายให้ยายฟังแต่ยายกับตานำเรียนมาว่าแจ้งไปหลายรอบแล้วก็ อย่างนี้แหละครับนายก็พอทราบนะครับ ปัญหามันคืออย่างนี้นะครับ เขาดำเนินการไปหลายรอบแล้ว
ก็ต้อง ไม่เป็นไรก็โรงพักไหนเลยบางที แจ้งบางทีต้องโรงพักไหนเดี๋ยวผมแจ้งให้เดี๋ยวผมบอกผู้กำกับมาให้เอาโรงพักไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกมาเอาเดี๋ยวนี้ตรงนี้เลย
อ้าวอ้าวลงภาคไหนยายสสพไหนวะนี่
โรงพัก
สภ.ดอนมดแดงครับนาย
ค่ะ
นายนั้นชื่ออะไรหลานชื่อยังมานี่ที่เจ้าเจ้ามานี่
แม่ใหญ่
หลาน
หลานชื่อว่าจั่งใด
ธนพงศ์ กูนโคตร
นายธนพงศ์
ครับ
บ่หนู
ไม่จะให้จะให้ตำรวจเขาติดต่อกลับเบอร์ไหนอ่ะอันนี้มันคือขึ้นกับสสส
ชี้เด่นชี้กอบกอบ
สภ.ดอนมดแดงครับ
ไอ้สปตดอนมดแดงถูกไหม
สภอ.ดอนมดแดงครับนาย
สปอดอนมดแดงแล้ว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 จากเดี๋ยวผมประสานผู้กำกับเขาเลยให้ให้โทรกลับเบอร์ไหนอ่ะ
ครับ อ่าเบอร์โทรติดต่อกับ
เอาศูนย์เก้าแปด
มันมันต้องคุยกันรู้เรื่องเลยนะไปคุยบางทีชาวบ้านตำรวจฟังบางทีผมฟังทีผมยังไม่เข้าใจไม่ค่อยเข้าใจ
ศูนย์เก้าแปดครับ ครับนายศูนย์เก้าแปดครับนายครับ
คือต้องฟังต้องค่อยๆเล่า
หกสี่เจ็ด
อะไรศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เออศูนย์เก้าแปดครับนายครับ
ศูนย์เก้าแปด
หกสี่เจ็ด
หกหกเก้า
เป็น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 เบอร์ใครอะเบอร์เนี้ย
เป็นเบอร์ญาติขออ่าเป็นหลานของยายกับตาที่ถูกทำร้ายมาครับตอนนี้มานั่งอยู่นี่อายุ
เป็นเป็นหลาน
แปดสิบแล้วแก่ๆ
นั่นทีนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวถามนิดนึงว่าว่า คนตอนนี้ไอ้น้องที่เสพยาเสพติดเนี่ยขณะนี้ประมาณลองเล่าอาการให้ผมฟังหน่อยที่ผมจะได้บอกโรงพักเขาว่าเราไปถึงต้องทำอะไรได้บ้างอย่างเงี้ย
อ่ะมาเล่าอาการให้ฟังหน่อยว่าอาการรุนแรงขนาดไหนอ่า
อาการเป็นทำได้ขนาดไหน
หนูก็บ่ค่อยได้เห็นเพราะว่าหนูอยู่ทำงานค่ะ
อ่าทำร้ายร่างกายอาตาเล่าให้นายฟัง
ตาบอก
เอาไปไงวะ
อ่าบอกเลยบอกให้นาย
คืนนี่ก็ตี ลูกลุงมัน ลูกมันกับผมก็มีแต่ยาย
เขาเสพเขาเสพยาตลอดไหม
เสพยามาตลอดไหม
เสพหมายถึงว่า
ตลอด
เสพเสพมาตลอดครับเสพมานะ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้กำลังเสพอยู่แล้ว
เสพครับนายหลอนคุ้มข้างครับทำร้ายร่างกายครับ
หลอนเอาเอาขั้นเขาขั้นหลอนเขาขั้นหลอน
ใช่เข้าข้ามหลอน
อายุเท่าไหร่แล้ว
ครับแล้วก็ทำร้ายร่างกายมีพฤติการรุนแรงถึงนี่นะครับบาดแผลมาด้วยครับนายตอนนี้ครับนั่งอยู่ข้างๆผม
โอเคเอ่อแล้วแล้วแล้วอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุเท่าไหร่ครับหลาน
น้องน้องน้องคนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่หก
ยี่สิบยี่สิบหกปีครับนายยี่สิบหกปี
เสพยา โอเค เดี๋ยวผมจะคุยอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะคุยกับผู้กำกับดอนมดแดง
ครับ
แล้วให้ผู้กำกับดอนมดแดงเขาประสาน
เดี๋ยวลูก
เอาตัวมาเดี๋ยวเขาก็ต้องประสานกลับไปที่โรงพยาบาลเพื่อจะต้องส่งไปที่โรงพยาบาลเขาก็จะส่งประสานกันต่อในเรื่องของสาธารณสุขเขา
ครับ ครับเบื้องต้นเบื้องต้นครับเบื้องต้นกราบขอบคุณนายมากครับนายครับครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เป็นหน้าที่แล้วต้องทำอยู่แล้วเพราะว่ามันก็จะ
ใช่คือเขา
ปัญหามันก็จะ
ใช่ครับ
คือมันมีเยอะแยะอย่างเงี้ยคือเข้าใจว่ามันไม่ใช่มันมีเยอะมากอย่างเงี้ยเราก็บางทีชาวบ้านเขาไม่ไม่กล้ามาแจ้ง
ใช่ครับ
หรืออะไรต่างๆหรือแจ้งไปตำรวจก็อาจบางส่วนก็อาจจะ ไม่ไม่ได้หรือรับแล้วมันก็อย่างที่ผมเรียนนะ
ครับเข้าใจครับนายเราเขาผมเข้าใจตำรวจด้วยกันอยู่แล้วครับ
อ่ามันไม่รู้จะต้องขอที่ไหนไปอะไรอย่างเงี้ยมัน มันก็มีหลายๆส่วนมันก็มีระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆที่ต้องค่อยๆปฏิบัติไปแต่ว่าก็ถือว่าเป็นนโยบายคือเขาถ้าเป็นผู้เสพเขาจะเน้นการบำบัดเขาจะไม่จับเพราะจับไปก็มันก็ล้นคุกเขาก็จะเน้นการบำบัดแต่นี้การบำบัดมันก็ต้องยกเข้าใจว่าบางทีเนี่ยปัญหาของยาเสพติดมันไม่ได้มันมีปัญหาความยากจนปัญหาของครอบครัวอาจจะบำบัดหายแล้วกลับมาก็อยู่เหมือนเดิมอีกอย่างเงี้ยมันก็มันก็ติดยาอีกมันไม่ได้มันไม่ได้หมายว่าแก้ปัญหาแล้วมันจบเลยนะยาเสพติดปัญหาระดับรากหญ้า แล้วก็เป็นปัญหาที่มันแก้ต้องช่วยกันหลายภาคส่วนนะมันไม่ใช่ว่าตำรวจอย่างเดียว
ครับ
หรือใครมาแก้ได้อย่างเดียวอย่างเงี้ยมันก็ต้องช่วยช่วยกันอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ใช่
นะเบื้องต้นเดี๋ยวเบื้องต้นไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะคุยกับผู้กำกับดอนมดแดงให้แล้วก็เดี๋ยวให้ผู้กำกับดอนมดแดงเขาประสานกับเบอร์เมื่อสักครู่นะ
ครับ
ก็อาจจะเดี๋ยวรอประสานกลับโอเคนะครับ
ครับก็นี่แหละครับเพราะถ้าเขามาให้ผมประสานเนี่ยคงเขาท่านผู้กำกับเขาคง
ไม่เป็นไรไม่ได้ยินดีเลยครับยินดีเลยยินดีเลยยินดีเลยครับ
นายครับ ครับนายครับคือเขามาพบผมผมก็สงสารเขาครับนายผมก็ขาดที่พึ่งครับขาดที่พึ่งครับนาย
ดีแล้ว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 ครับดีแล้ว
ครับช่วยชาวบ้านครับนายครับสงสารครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับครับนายกราบขอบพระคุณนายมากครับ
ครับ สวัสดีครับครับ
ท่านนี้คือท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพลตำรวจโทภานุรักษ์หลักบุญขอบคุณเพิ่นเนาะยายเนาะ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
ครับ ขอบคุณเด้อเจ้านายเด้อ คือคือผมเนี่ยขันสิไปสั่งพันตำรวจเอก ก็เป็นไปบ่ได้มันบ่เอื้อย เออสิโทรไปหาผู้กำกับเพิ่นนายครับ ด่าผมมาอีกสิบ่เสียผมมาว่าผมแม่นบ่
ครับ
เออผมก็ต้องทำเลียนผู้รักผู้ใหญ่ที่เพิ่นมีอำนาจสั่งการและเพิ่นรับผิดชอบงานด้านยาเสพติด นี่ เพิ่นเห็นเพิ่นสงสารเพิ่นเว้าดีแห้ง และเพิ่นก็สิสั่งการขันตำรวจเด้ออย่างน้อยๆพี่น้องเฮาได้บรรเทาทุกข์ความเจ็บปวดในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ผมได้ซอยพี่ซอยน้องเบื้องต้นผมซอยได้ย่ายกับตาได้สำนีผมมีนายผมมีเจ้านายที่เพิ่นเมตตาประชาชนเช่นกันกับที่ผมเมตตาประชาชน
อืม
หักแพงพี่น้องประชาชน เพิ่นสงสารเพิ่นห่วงใยเดี๋ยวเพิ่นสิสั่งการซอยอ่าแต่ขันทางพี่น้องทางตำรวจตำรวจแดงเพิ่นเห็นดีเห็นงามนำเพิ่นมาซอยย่ายกับตากับถือว่าเป็นบุญอ่าพี่บุญน้องเฮา
เว้าเว้าเว้าให้ยายเว้าคนจะคำว่า
นะ อ่า
เพิ่นบ่ช่วยดอกมาเพิ่นก็มาซื่อๆเพิ่นก็ว่า
นั่นก็จังซั่นที่ล่ะคือคือนี่แหละก็ถึงบอก
อืม กลับไปเพิ่นว่าร้อยเที่ยพันเที่ยแล้ว
เป็นร้อยเทือพันเทือเลยแม่นบ่
เพิ่นว่าอืมเพิ่นก็ว่าอยู่ติ
อ่า ก็นี่แหละคือผมก็บ่ทราบเหตุผลเขาซึ่งผมก็เป็นนายดาบเว้าหลายเขาก็ด่า อ่าเว้าหลายเขาก็ด่าเว้าแห้งเสียงดังเขาก็มันใส่นี่แหละด้วยความว่าผมใจจมจากล่าออกเออน้อยเนาะ
จั่งซี้
เออไอ้แน่กฎหมายนี่เบิ่งที่ล่ะแปดสิบปีมานั่งถือตีจังซี่เว้ามาผมก็ของขึ้นเออ
กายออกกล้าเขาก็ดีเราก็เท่า
หายลาขาดอีหลีได้ลูกหลานเอ้ย
เอาสิยายคือตอนนี้เบื้องต้นในระดับพื้นที่เฮาบ่ได้ว่าบ่ได้ตำหนิเขาเขาอาจจะมีเหตุผลบางประการที่เขาบ่ได้ไปดำเนินการเนาะยายเนาะแต่คันเพิ่นได้รับคำสั่งจากผู้ช่วยผบไปดำเนินการก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่หมอนี่สิได้เอาเข้าสู่กระบวนการนะ
เว้าซะ
ผมเฮ็ดมือนี้ผมก็ถือว่าสิ่งที่ผมเฮ็ดและซอยได้ก็คือเอาโซเชียลและนำเรียนผู้บังคับบัญชา ให้ดำเนินการซอยเหลือย่ายนะครับเนาะ
โอ้ยซอยยายยายบ่มีที่พึ่งพาแต่ได้พอมันก็บ่มีได้
อ่าก็ถึงว่าล่ะ คันสิอาศัยเข้ามานายดาบจอนนี่ผมบอกเลยว่า มันซอยพีซอยน้องยังบ่ได้เลยนะเวลานี้นะผมอำนาจผมก็ได้แค่ตามหน้าที่และถูกสั่งการมาเท่านั้น
อืมเพิ่นก็ว่าจั่งซี้ล่ะอยู่หั้นก็ได้
อ่า ครับกับพี่น้องเฮาเดือดร้อนแบบนี้มาแทบทุกมือคันผมสิโทรไปรบกวน เล่าทุกมือผมก็เกรงใจเพิ่น
แม่น
อ่าแต่เคสนี้ผมเห็นเฒ่าพ่อเฒ่าแม่ยายเฒ่าเบิ่งที่ละครับอายุแปดสิบปีเจ็ดสิบแปดปีมานั่งตัวเหมาะอยู่จังซี่อยู่ตรงหน้าผมซึ่งหมองนี้บ่เป็นสถานที่หรือหน่วยงานหยังเลยที่เราต้องมา
ร้านที่เพิ่นพามาเอานี่ที่นั่นหั่น
อืมเข้าใจอ้ายอ้ายเอื้อยๆพี่น้องเพิ่นก็ต้องคิดว่าจอนนี่สิซอยได้เขาผมก็นำเรียนพี่น้องเฮาล่ะครับว่าคันที่ล่ะครับถามว่าผมเนี่ยเป็นตำรวจคนดังก็จริงแต่ความว่าตำรวจคนดังผมก็เฮ็ดในกรอบหน้าที่และคำสั่งที่มอบหมายมาในในตำแหน่งในหน้าที่สืบสวนจับกุมในคดีต่างๆนะครับแต่ปัญหาพวกนี้มันเป็นปัญหาเรื้อรังนะครับที่มันบ่แล้วบ่สิ้นสุดสักเทื่อนะครับเมื่อกี้เบื้องต้นก็นายยายได้ยินได้ยินนำกันเนาะอ่าผู้ใหญ่ระดับตลอเพิ่นเมตตายายเพิ่นพร้อมจะซอยเหลือเดี๋ยวเอ้ยเจ้ามือถือเจ้าโทรติดแม่นบ่เปิดเครื่องอยู่แม่นบ่รอรับสายเด้อเดี๋ยวจะมีตำรวจเพิ่นโทรมานะก็เว้าตามข้อมูลที่เกิดขึ้นให้เพิ่นได้ยิน ว่าอยู่บ้านใดบ้านใดก็จัง ให้เขาได้ไปดำเนินการต่อนะครับเบื้องต้นต้องกราบสวัสดีและพี่น้องท่านภูมิกับสภ.ดอนมดแดงอย่าว่าผมเด้อครับเด้อพี่น้องตำรวจดอนมดแดงเฮาเป็นพี่เป็นน้องกันคันท่านยืนอยู่จุดผมท่านจะเห็นความห่วงใยประชาชนเช่นกันกับผมนะครับผมบ่ได้คิดว่าสิมาเฮ็ดเอาหน้าเอาตาหยังนะครับผมบ่ได้ย่างออกไปถนนไปไทยพ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้ครับนี่อยู่เฮือนผมเด้
อืม
อ่าต้องเข้าใจผมนะครับเนาะ เพิ่นเดือดร้อนเพิ่นมาหาผมฮอดเฮือนนะครับอ่ามานั่งอยู่มุมนี่ผมยืนอยู่คอกควายผมเอ่อมีพี่น้องเพิ่นมาหาว่าซั่นบัดเนี่ย ว่าเฒ่าๆบัดพอคุยแล้วผมก็เลยถ่ายคลิปไว้นำแน่นะให้พี่ให้น้องเฮาได้ฮู้ว่านี่คือปัญหาสังคมที่มันบ่แล้วบ่สิ้นนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว ถ้าฟังข่าวนะเบื้องต้นก็ขอบคุณท่านผู้ผู้ช่วย ท่านพลตำรวจโทภานุรัตน์รักบุญนะครับท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ที่เมตตาตากับยายช่วยเหลือคุณยายนะครับขอให้เจ้านายและครอบครัวสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเจ้านายเด้อให้นายเป็นในอนาคตได้เป็นผบตรไปเลยเด้อครับเด้อกุศลที่ผมซอยเหลือพี่น้องมาหลายๆก็ขออยู่ขอดันให้เจ้านายได้เป็นผบตรว่าที่ในอนาคตต่อต่อไปนะครับก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณท่านตำรวจภูมิกับการสภ.ดอนมดแดงขอบคุณตำรวจฝ่ายหน่วยงานอาทิเดอะทีมของดอนมดแดงนะครับที่จะเมตตายายนะครับเนาะก็จะว่าผมละกันนะครับ เพิ่นทุกข์ยากขันเฮาเป็นตำรวจเฮาบ่ซอยพี่น้องประชาชน ก็จะสิเป็นเห็นหยังอ่ะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ